มา
One two three ไป โอ้โห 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 โอ้ย โอ้
โอ้ my god
การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนมาหน่อย
เอ๊ะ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 
นี่ เอามาให้ลูกค้าน้อง
เดี๋ยวหนูก็ผิดคีย์แล้ว
ใจกันเฟรม ขอบคุณเจนนี่นะขอบคุณค่ะ
ก็ คีย์ไหนวะพี่
เอ๊ะจะเป็นแล้ว
เอ๋
อันนี้
ว่า
เธอ
หาคีย์ไม่เจอเหรอ
หาคีย์ไม่เจอเป็นตัวเอง เลิกคุยทั้งอำเภอ พี่ได้สามคนสามเพลงอยู่ใช่ไหม
เขานั่งก่อนเลยแล้วกันนะการ์ตูนเขานั่งละ
เออ
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนว่าแปลกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
Yeah.
เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมันทำให้ฉันหวั่นไหวอารมณ์ละลายอย่างแรงอยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกันก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ ฉันเลิกคุยทั้ง เพื่อเธอคนเดียวนะร้อง ไม่มีเสียงจะไม่ยอมเล่นกับใครจะยอมให้เธอไปทั้งใจจะมีแค่เธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวก็ทำให้เสียวเลี้ยวลบได้ไหม บอกรักเธอจนหมดใจจะบอกให้เธอไปทั้งกายว่ามีแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรมาให้เขาวันนี้
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอาทีวีมาด้วยเหรอ
เอาทีวีมาให้
โอ้พี่เชียร์อยากนั่งหน้าไหม
ไม่เป็นไรทีวี50 นิ้ว แล้วจะบอกว่าขอบคุณเจนนี่มากที่ออกแคมเปญนี้เพราะการ์ตูนเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อในไลน์ดิฉัน
ค่ะ เฮ้ย อู้
ยอดฉะนั้น
ซื้อทีวีในอะไรพี่
ซื้อทีวีในไลน์พี่
เพื่อเอามาให้ลูกค้าฉันไม่ใช่วันนี้
ถูก
โอเค
ฉะนั้นเจนนี่ออกแคมเปญที่ให้ใครเอาของขวัญมาให้ได้อีกเลยแล้วบอกให้ลูกค้าเจนนี่มาซื้อในไลน์พี่
เอ อ 12.12 มีแน่นอน
มีแน่นอนเฮ้ยไม่แต่วันนี้จะบอกว่า
จ๋า
แอร์เย็นขึ้นไหมลมแรงเลยนะ จะบอกว่าอยากขอบคุณเจนนี่เพราะว่าคือนอกจากลูกค้าจะไปถามหาพี่ทุกวันว่าเมื่อไหร่จะได้ราคาไลฟ์เจนนี่
โอ้ โอ้
วันนั้นตี 5ที่ออกจากบ้านเจนนี่
จ้ะ
มีลูกค้าติดต่อมาหาพี่
โอ้
ให้ไปไลฟ์เยอะมาก
อุ้ย ดีจังเลย
จริง อันนี้อยากขอบคุณมาก
ถ้าอย่างนั้นขอมกราคมขอ1 คิวเทศกาลเจนนี่เชียร์ได้ปะ หนึ่งวันเต็มๆหนึ่งวันเต็มๆที่เป็นเทศกาลเจนนี่เชียร์ลูกค้าที่ต้องการแค่เราเจอกันเลยหนึ่งวัน
เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอมีงานรับพิพาทอีกไหม
ไม่ได้
งานรับพิพาทอีกแล้ว
มีได้
นะ
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาแก้วคอลลาเจนให้เขานะเขาให้เขาเอาแก้วมาเองน่ากลัวมาก
เออ ของเขากินเก๊กฮวยเออ
เก๊กฮวยเขาน่ากลัวมาก
โอเค
มาโอ้ยวันนี้อยากมาขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่าคือเชื่อว่าทุกแบรนด์ตั้งใจมาตั้งใจทำราคาดีๆแต่ว่าราคาวันนี้มันสำหรับเจนนี่จริงๆแม้กระทั่งเมื่อวานพี่ไลฟ์ของพี่เองยังมีคนมาถามหาอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะได้คอลลาเจนราคาเจนนี่
ค่ะ โอ้ ว้าว
และยังไงการ์ตูน
และไม่เคยได้เลยนะคะ ตั้งแต่เรามาไลฟ์กับเจนนี่ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว แล้วลูกค้าไปทวงถามว่าอยากได้ราคาขอราคาเจนนี่อีกนะคะ
โอ
ไม่มีเลยจนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
้ ค่ะ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รอราคาดีๆนะคะ
ค่ะ
กับโปรดีๆของเจนนี่อยู่ก็วันนี้ถ้าเจอราคาแล้วกดได้เลย
งั้นขอแจ้งกติกาก่อน
ได้ว่า
วันนี้ทุกๆออเดอร์ที่มีมูลค่า100 บาทขึ้นไปนำไปเสร็จไปใส่ในลิงก์โปรไฟล์หน้าเจนนี่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วคืนนี้เที่ยงคืนมีคนได้บ้านหนึ่งหลังนะคะกติกาข้อที่2พวกพี่กี่ตะกร้ากันแล้วแต่หนูมีเวลาให้10 นาทีพร้อมไหมคะ
โอเคได้
ถ้าพร้อมแล้ว10 นาที
อ่ะตัวนี้นะคะคือ คืนนี้คุณจะเจอกับกองทัพคอลลาเจนนิดนึงเพราะมันจะติดกันเลยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะคือก็ขอเสนอแล้วกันว่าตัวคอลลาเจนตัวนี้ของชาเม่เนี่ยค่ะถ้าใครได้เคยเห็นเนี่ยเราขายกันมามากกว่า10 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
และตัวนี้เราไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยชื่อว่าชาเม่ตัวนี้นะคะของนี้นะเจนนี่นะชื่อว่าชาเม่ตัว10,000 มิลลิกรัมนะคะเป็นสูตรสำหรับใครที่ต้องการความเปิดไฟให้ผิวสว่างกระจ่างแลดูสดใส
ว้าว
นะคะมีสารสกัด24 ชนิดมีฮาลาลด้วยฉะนั้นพี่น้องมุสลิมกินได้แน่นอนราคาและกันการ์ตูน
เป็นคอลลาเจนที่เน้นงานผิวนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะดูแลในเรื่องของริ้วๆต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่มีคนกดไม่ทัน เพราะว่ากล่องใหญ่เนี่ยหมดนะคะ
กล่องใหญ่1 กล่อง30 ซอง
หมดเยอะมากนะคะคือทานได้1
เดี๋ยวนะ
เดือนค่ะได้ค่ะได้ค่ะน้ำเย็นก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
จริงๆแล้วเราทำราคามาให้เนี่ย
ป้าน้อยน้ำเย็นแก้ว
เราทำราคามา590 จาก
ใช่ค่ะ
ใช่
1,470
ใช่
เหลือ 590 คือได้กล่องใหญ่ไปเลย
ลูกค้าได้แค่518
เธอ
บาท
518
518 บาท
ว้าย
รอด
เมื่อกี้จะบอกว่ามีได้ 400 กว่าบาทด้วยนะ
อันนี้หมายถึงมีคูปองเพิ่มอีกใช่ไหมคะ
มี470ด้วยนะใครได้ราคาถูกกว่านี้พิมพ์มาหน่อยค่ะ
ก็คือจะได้เซตกล่องใหญ่นี้ไปเลยนะคะ ก็คือทานได้1 เดือนต่อเนื่องเพื่อผิวกระจ่างใสผิวสวยเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ากล่องใหญ่หมดนะคะ เราจะส่งอย่างนี้ไปให้นะคะ เป็นกล่องเล็กนะคะ6 กล่อง 30 ซอง
ค่ะ
5 กล่อง 30 ซองเช่นกันค่ะ
พูดง่ายๆจริงๆแล้วมันคือไซส์กล่องใหญ่นั่นแหละ30 ซองในราคานี้นะคะตกแล้วซองละ10 กว่าบาทถ้าคุณไปซื้อข้างนอกซองละ49 บาทแน่นอนและปีที่แล้วการ์ตูนจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยอดขายเฉพาะคอลลาเจนของชาเม่กี่ล้านซอง
โอ้ เกิน 20 ล้านซองต่อปี
แล้วดูผิว
และดูผิวสิ
ดูผิวพี่สองคนไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริง ไม่ไหวแล้วเหรอตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีขอมอนะคะทุกคนฉะนั้นแล้วได้เป็นกล่องใหญ่ถ้ากล่องใหญ่หมดมันจะส่งกล่องเล็กเป็น5กล่องแบบนี้เหมือนครั้งที่แล้วเลยราคาดีกว่าครั้งที่แล้วอีกเพราะมีคูปองจาก
ใช่ค่ะ
TikTok ค่ะ
ว้าว ลด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะคือไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็คือหอมหวานอร่อยมากนะคะแล้วไม่มีน้ำตาลอร่อยมากนี่อร่อย
นี่ นี่เขาบอกว่า
ขอสัมภาษณ์ผู้ดื่มจริงค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ
ชาเม่ทานติดต่อกันมา3 เดือนแล้วผิวเนียนขึ้นจริงอันนี้เป็นคอมเมนต์จากหน้า TikTok ของหน้าไลฟ์นะคะกินดีจริงซื้อกิน510
ค่ะ
บาทกินแล้วรู้สึกผิวใสนะคะอันนี้คือแล้วอันนี้เป็นคอมเมนต์เขานะดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะอันนี้ฉันไม่ได้พูดเอง
ตุนไป 3 กล่องใหญ่แล้วค่ะ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้กี่ซองคะ
ได้30 ซองค่ะได้ 30 ซอง
30 ซองเลยค่ะคือทานต่อเนื่องได้1 เดือนเลยนะคะทานวันละแค่1 ซองเพียงพอนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะบูสต์ผิวในช่วงนี้ก็สามารถทานได้ถึง2 ซองได้เลยในต่อวันค่ะไม่เป็นอันตราย
ได้เลย
ถูกต้องถูกต้องจริงๆตัวนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะเพราะว่าเราขายกันมามากกว่า10
ใดๆนะคะ
ปีแล้วนะคะ
มีฮาลาลทุกตัวนะคะ
ถูกถูกถูกมาต่อที่ตัวไหนกันบ้างเอาตัวคริสตัลคอลลาเจนไหม
โอเค
เต้นเมื่อกี้น่าจะเหนื่อยน่าจะปวดละปวด
เมื่อกี้เหนื่อยมาก
ตัวนี้
หลังปวดหลัง
กระโดดเยอะกระโดดเยอะยุบเยอะข้อ
ตัว โอเค
ต่างๆนะคะ
มาแล้วเปล่า
อีกตะกร้า
ตัวนี้
ถ้าไม่พูดไมค์จะได้ยินไหมอะคะ
เชิญ เขาว่าเธอพูดไม่ดีกว่า
อ๋อพูดไมค์ดีกว่าใช่ไหมคะเพราะเสียงเขาเบาเหรอ
เขาถือให้ เขาถือให้
คือตัวที่เราปักตะกร้าอยู่นะคะตัวที่โชว์อยู่เนี่ยจะเป็นตัวดูแลในเรื่องของกระดูกข้อต่อนะคะแล้วก็ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าสามารถเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในข้อต่อได้นะคะถ้าใครที่อยากจะดูแลบำรุงผิวด้วยบำรุงกระดูกด้วยนะคะแนะนำเป็นตะกร้านี้เลยสามารถทานได้ตั้งแต่30 บวกยิ่งแนะนำนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ และตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เรามีการเอาไปทดสอบกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะเป็นตัวที่เราเอาคอลลาเจนซองนี้ที่การ์ตูนชงเลยไปทดสอบกับกระดูกอ่อนเลยนะคะแล้วผลที่ออกมาอันนี้คือตาม
ใช่
paper วิจัยนะก็คือปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ข้อแรกแล้วก็สำหรับนะคะความยืดความหยุ่นนะคะหรือว่าความลื่นๆที่บริเวณตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้อย่างเงี้ยมันออกมาแล้วว่ามากกว่า
อ่ะ
70% ทำได้จริงๆฉะนั้นแล้วคุณสบายใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอนการ์ตูน
ค่ะ
ชงกับอะไรก็ได้ถูกไหมคะ
ขอไมค์หน่อยได้ไหม
มีฮาลาลทุกตัวเขาถือให้เธออยู่นี่ไงลูก
<laughs> โอเค อ๋อเหรอโอเคค่ะก็คือถ้าใครแบบโดยสรุปเลยนะคะถ้าใครที่อยากได้คอลลาเจนเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะเรื่องริ้วต่างๆเรื่องการเปิดไฟให้ผิวเนี่ยไปที่ตะกร้าหนึ่งเลยคือคอลลาเจนกล่องสีชมพูนี้นะคะ30 ซองทานได้1 เดือนนะคะ
ใช่
ยังมีผักผลไม้วิตามินสำคัญอีก24 ชนิด
กล่องใหญ่แบบนี้เลยนะ
นะคะมี Q10 มี sea buckthorn นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้งานผิวนะผิวแบบเรียบลื่นกระจ่างใสไปตะกร้านี้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะได้เรื่องนี้เลยเรื่องกระดูกข้อต่อน้ำหล่อเลี้ยงนะคะไปตะกร้านี้เลยค่ะ
ใช่ ถูก ให้ดูแล้วกันว่าความมันจะค่อยๆใส
บอสคะบอสคะ
ใช่มันจะค่อยๆใสขึ้นนะคะตัวนี้โปรตีนสูงมาก
ขึ้นเห็นไหมคะมันจะค่อยๆใสขึ้น
มีคนบอกว่าลองทานเดือนหนึ่งผิวจึ้งมาก
ผิวจึ้งมาก
ว้าว
เลิศ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะอันนี้คือไม่ต้องพูดกันเยอะเพราะว่า2ตัวนี้เป็น2ตัวที่ขายกันมานานมากๆแล้วโดยเฉพาะสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคิดดูแล้วกันว่าลูกค้าประจำเยอะขนาดไหนแล้วก็การซื้อซ้ำขนาดไหนครั้งที่แล้วที่เรามาเทศกาลเจนนี่ครั้งแรกร้านแตกภายในเวลาไม่ถึง1
ใช่ค่ะ
นาที
1 นาที
รางวัลการันตีแบบเยอะมากๆสำหรับตัวนี้นะคะสูตรนี้
ถูก ใช่แล้วจะบอกว่าเราทำอย่างนั้นจริงๆคือไม่ขายราคานี้นอกไลฟ์ก็คือไม่ขายจริงๆนะคะไม่เคยขายเลย
จริงๆ
คือเฉลี่ยตกซองละไม่กี่บาทเองเพราะว่าทานได้1 เดือนนะคะกล่องใหญ่อย่างนี้เลย
ถูก ใช่แล้ว
ได้ค่ะ
ถ้าใครเท่าไหร่นะ17 บาท
โอ้โห
17 บาทอันนี้ถ้าคู่ค้าอื่นได้ยินแล้วอาจจะเคืองกันได้ก็ขออภัยด้วยขอให้นี่คือได้เอามาพูดได้
แค่วันนี้วันเดียวนะคะขออภัย
ถูกค่ะ ไม่ใช่ แค่วันนี้เดียวครั้งนี้ครั้งเดียวไลน์นี้ไลน์เดียวได้ซ้ำนะคะ อันนี้คือตะกร้า1และตะกร้า2ย้ำค่ะตะกร้า1คือเกี่ยวกับข้อกระดูกตะกร้า2คือเกี่ยวกับงานผิวสว่างกระจ่างเหมือนเสมือนเปิดไฟให้กับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ โอเคเผื่อลูกค้าจะสามารถที่จะกดไปทีเดียวเลยดีไหมคะก็
ยินดีค่ะ
จะแนะนำเป็นตัวนี้ด้วยเลยนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาแนะนำตัวนี้คือวิตามินเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเรื่องการที่ดูแลเรื่องริ้วต่างๆหรือว่าคนที่เป็น มีความแบบอยากจะให้หน้ากระจ่างใสนะคะลดเม็ดสีเมลานินจากผิวได้นะคะคือเป็นวิตามินทานวันละ2เม็ดคู่กับคอลลาเจนได้เลยหรือจะเอาไปทานเดี่ยวก็ได้นะคะคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต้องตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีคนถามว่า กินแล้วเนี่ยมันจะตุ๊ตุ๊ขึ้นไหมไม่มีทางค่ะเพราะว่าอันนี้
ไม่มีน้ำตาลนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ขอมอแล้วก็ตัวนี้0แคลเลยค่ะสำหรับตัววิตามินฝ้ากระตัวนี้มี30เม็ดนะคะย้ำนะปกติอย่างตัวนี้มีกลูตาตัวนี้มีตัวตั้งต้น
ใช่ค่ะ เป็นสารตั้งต้นกลูต้าด้วยนะคะมี 3L
ตัวคลอดบุตรตัวคลอดกลูต้าออกมาอีกทีหนึ่งมี 3L L-cysteine L-glutamine L-glycine ไม่ต้องจำชื่อก็ได้แต่3ตัวนี้มันทำให้ก่อเกิดเป็นพันธะเป็นกลูต้ามาจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะแบบเรื่องงานผิวเพิ่มเนาะก็แนะนำว่าทานคู่กับคอลลาเจนไปเลยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนค่ะ
ฉะนั้นแล้วตัวนี้ ค่ะ แน่นอนนะคะตอนนี้ราคาก็คือ30เม็ดนี่เหลือเท่าไหร่การ์ตูน
237 บาทค่ะ
ฮะจริงเหรอ
237เจนนี่คิดดูว่าปกติพวกพี่ขายกันอะกระปุกละ 690อย่างมากเลยนะ
เดี๋ยวนะ 690 เต็มที่เวลามีโปรก็แบบ49เลย
ใช่400กว่าบาทแค่นั้นอันนี้200จริงๆแล้ว 290 แต่
ใช่ค่ะ
เราให้ราคาดี
ตอนนี้ มีคนกดได้237บาทค่ะ
ว้าว
237บาทจริงๆค่ะ
ถ้าเฉพาะวิตามินตัวนี้นะคะจะแนะนำว่าถ้าจะทานให้แบบถึงโดสของเขาจะต้องทานวันละ2เม็ดถ้าใครที่อยากจะแบบในเรื่องของดูแลตัวเองจริงในเรื่องของฝ้ากระก็แนะนำให้กด2กระปุกไปเลยเพราะจะทานได้1 เดือนค่ะ
ค่ะ มีคนบอกว่า วันนี้การ์ตูนมาว่ะต้องมาสิคะเต้นจนหอบเลยค่ะเสียพลังงานหิวน้ำมากเลยค่ะตอนนี้
ไม่ อันนี้ก็
เหงื่อแตกไปหมดแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้
ไม่อันนี้ก็ jet lag เหมือนกัน
ถู
อันนี้มาจากลอนดอน
ก ให้นมอาจจะยังก่อนนะคะให้นมอาจจะยังก่อน
อุ้ย ถ้าเจ็ดแหละ
ให้นมไม่แนะนำเลยนะคะไม่แนะนำเลยค่ะ
แนะนำให้ไปกินให้นมแนะนำให้กินวิตามินซีของชาเม่นะคะให้กินวิตามินซีได้แต่ว่าตัวอื่นไว้ก่อน
ค่ะแต่วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะวันนี้ไม่ได้เอามา
ถูกมีคนบอกว่าวันก่อนเพิ่งเสียตังค์ไปวันนี้เสียตังค์ให้ชาเม่อีกแล้วค่ะ
เลิ
เลิศมากนะคะเลิศมากฉะนั้นแล้วงานผิวไปแล้วงานกระดูกไปแล้วเอาตัวสุดท้ายไหมการ์ตูน
ศ
โอเคขอสรุปตัวสุดท้ายเผื่อว่าถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจของชาเม่เผื่อจะได้กดไปทีเดียวเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะคะตัวนี้ค่ะเป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ของเรานะคะขอกล่องหน่อยนะคะ
ค่ะ เป็นตัวคอลลาเจน
ตัวนี้เป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ที่เพิ่งออกมาเลยนะคะคือเป็นคอลลาเจนสูตรนอนหลับค่ะ
ขอโทษนะคะ ใช่
สูตรเพื่อการนอนหลับผ่อนคลายคลายเครียดโดยเฉพาะเลยมี pharma GABA นะคะ
ถูกนะคะมีฟาร์มากาบ้าจากญี่ปุ่น
แล้วมีแมกนีเซียมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เขานอกจากจะเป็นคอลลาเจนเรื่องผิวแล้วเขายังช่วยในเรื่องของการนอนหลับผ่อนคลายและทำให้หลับลึกผิวสวยได้อีกด้วยค่ะตัวนี้ชื่อออโรรา Night Shot เพราะอะไรเพราะว่าตื่นมาแล้วผิวสวยเหมือนแบบเจ้าหญิงออโรรา
อ่า และจริงๆมันมีงานวิจัยแล้วนะว่าการที่ใส่สารสกัดเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มา GABA หรือนะคะใครที่ชอบกินอะไรที่เป็นเมลาโทนินนะบางคนกินแบบไม่กินก็ไม่นอน
ค่ะ
กินแล้วหลับก็จริงแต่ว่าตื่นมาแล้วเบลอๆงงๆเหมือนแบบเกิดอาการ addict อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไม่กินไม่ได้ ตัวเนี้ยจะมีทาร์ตเชอรี่ที่ทำหน้าที่เสมือนแต่ไม่ใช่เมลาโทนินนะคะ อันเนี้ยถ้าไปซื้อเมืองนอกอะกระปุกหนึ่ง800-930 เม็ดแต่อันนี้1ซองมีครบหมดที่เราบอกให้เมื่อกี้ และที่สำคัญนะใครใส่สมาร์ทวอทช์คุณดูตัว REM คุณดูคำว่า REM คืออะไร
หลับลึกค่ะ
มันคือการหลับลึก แล้วก็คุณดูได้เลยว่าคุณภาพการนอนหลับคุณอะมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ให้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เพราะว่าสำหรับเชียร์เชียร์ happy มากๆนะคะ
ว้าว
อุ้ยระวังระวังระวังค่ะ
ตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะคือเขาจะชงเป็นช็อตแบบนี้นะคะคือสามารถชงเป็นช็อตคือน้ำน้อยมากๆเพราะว่าไม่รบกวนการเข้าห้องน้ำในก่อนนอนนะคะคือเราคิดมาแล้วว่าการนอนที่หลับลึกจริงๆคือไม่ควรตื่นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยทำให้ผ่อนคลายนะคะคลายเครียดและหลับลึกตื่นมาผิวสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คอลลาเจนไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ
จะเป็นสีแบบนี้นะคะคือสีแบบลาเวนเดอร์เลยแล้วแบบกลิ่นแบบหอมอร่อยไม่กล้าให้เจนนี่กินตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึง
อ่า
ไลฟ์ในวันนี้นะคะ
มันจะเคลิ้มๆมันจะรู้สึกอยากนอนนะคะ มันจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ อุ้ยตอนการ์ตูนตอนนี้ตะกร้าของคอลลาเจนไซส์30ฮอตมาก
ใช่ไหม
ฮอตมาก ฮอตมาก ฮอต500แล้วการ์ตูนฮอต500แล้ว
15 ล้านแล้ว15
อันนี้ก็ไม่กล้ากิน
ล้านแล้ว
จะ15 ล้านแล้วพวกเรา
เย้ขอบคุณค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือกลับมาที่ตัวคอลลาเจนนอนหลับตัวนี้นะคะสำหรับเชียร์นะ ใครที่กิน 1 กล่องมี 6 ซอง วันนี้ตะกร้านี้มาพร้อมกันเลย 12 ซองก็คือ 2 กล่อง จะบอกว่าคอลลาเจนตัวนี้มันเหมาะกับการกินเพื่อนอนหลับไม่รบกวนการเข้าห้องน้ำแล้วก็สำหรับเชียร์นะ ยิ่งนอนน้อยชั่วโมงแต่เราต้องการคุณภาพนะคะ เหมาะกับเจนนี่และบูมมากในตอนนี้ คือการนอนเนี่ยจริงๆแล้วบางคนนอนเยอะชั่วโมงแต่ตื่นมาทำไมยังหาว นั่นคือการนอนมันคุณภาพ sleep มันไม่เหมือนกัน 10
15 ล้านกับชาแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามากับ2กล่องนี้นะคะ จากปกติ 588 เหลือเท่าไหร่คะการ์ตูน
ใช่ วันนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือ287 บาท
2 กล่องได้ไป
287
สองกล่อง
2 กล่องนะ
ตก
ใช่ค่ะ
คะทานได้ครึ่งเดือน
กล่องละ 140 บาท เท่านั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นเลยจ๋า
ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีสุดท้ายค่ะ
2 นาทีสุดท้ายค่ะการ์ตูน
โอเค โอเค
ได้
ก็ถ้าใคร สรุปนะคะถ้าใครที่อยากจะเน้นเรื่องงานผิวสวยนะคะแนะนำตะกร้า1นะคะจะกดคู่ไปกับตัววิตามินเม็ดก็ได้นะคะถ้าอยากจะแบบว่าให้ผิวแบบจึ้งๆแบบมีคนทักเลยว่าไปทำอะไรมานะคะผิวจะแบบเรียบเนียนแล้วก็รู้สึกลื่นขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหมองนะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนสูตรนอนหลับนะคะเป็นตะกร้า3แล้วก็ผ่อนคลายคลายเครียดค่ะส่วนตะกร้า
ค่ะ ค่ะ ใช่
ตะกร้าไหนนะ
ตะกร้าคริสตัล
ตะกร้า 2ตะกร้า2คือเป็นคริสตัลคอลลาเจนนะคะเป็นคอลลาเจนบำรุงข้อต่อกระดูกค่ะ
จริงๆมันคือตะกร้าหนึ่งการ์ตูนที่มันเอาเข้ามา
เอาเรามันสลับตะกร้าหมดแล้วใช่ไหม
มันสลับตอนนี้มันสลับปักกันมั่วไปหมดแล้วนะคะ
อ่ะช่วยสรุปช่วยสรุปช่วยสรุป
วันนี้เธอมา top form เป็นตัวอัลฟามากเขารู้สึกภูมิใจในตัวเธอนะคะต่อขอขยี้ตัวนี้แล้วกัน เพราะเชียร์ว่าตัวเนี้ยไซส์32เนี่ยเป็นตัวที่มันไม่ได้ราคานี้นอกจากไลฟ์เจนนี่จริงๆ อยากจะมาขอบคุณทุกคนด้วย แล้วก็คืออยากจะมาให้ราคาที่รู้จักกันนะคะ ซึ่งตกต่อซอง10ประมาณ 17 บาทเนี่ย คุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะ คุณไปเจอข้างนอกซองละ 49 บาท วันนี้เหมือนคุณซื้อ ในราคาในไลฟ์เนี่ย1ซองคุณได้เท่ากับเอ้ยในราคาในไลฟ์3ซองได้กับข้างนอก1ซองถูกกว่า3เท่านะคะถูกกว่าเกินครึ่ง
แต่ต้องเป็นไลฟ์เจนี่เท่านั้นนะในตอนนี้นะทุกคนเพราะว่าเวลาแบบจบไลฟ์เจนี่ไปเนี่ยจะมีแบบคุณลูกค้าไปตามหาแบบงองแงว่าไม่ทันไม่ทันนะคะขอโปรเจนี่อีกอะค่ะแนะนำว่ากดในไลฟ์นี้เลยนะคะเป็นแบบว่า
เท่านั้น ถูก นะคะ
support พวกเราแล้วก็น้องๆด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณมากๆอยากจะขอบคุณน้องจริงๆฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาตัวเนี้ย
น่ารักมากแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนด้วยครั้งที่แล้วคือแบบแทบไม่มีการยกเลิกออเดอร์เลยอันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ใช่ โอ้ ใช่ ของพี่ ยกเลิกออเดอร์น้อยมาก
ใช่แบบแทบไม่มีเลย
แทบไม่มีเลย
ฟังนะราคาเนี้ยใครจะกล้ายก
แทบไม่มีเลยค่ะ
จริงจริง
ใช่มีแต่แบบลูกค้ามาบอกขอเพิ่ม
ถูกฉะนั้นแล้วถ้าเอา2ตะกร้าที่เป็นทีเด็ดสำหรับวันของเชียร์ในวันนี้นะคะ1เอางานผิวสว่างกระจ่างแล้วก็คุณเอาไป1กล่องคุณกลับมาเจอกันแน่ๆเพราะว่ามีคนบอกว่าตั้งแต่เจอกันของเจนนี่ยังไม่ถึงเดือนกลับมาซื้อเป็นรอบที่5แล้วแล้วกลับมาซื้อหลายตัวมากๆอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆนะคะคือตัวนี้เพราะว่าวันนี้ได้ถึง2กล่องและกล่องหนึ่งเนี่ยตกแล้วประมาณแค่140
กลับมาตุนกันแล้ว
บาท140 บาทกับ6ซองนี้คือ20กว่าบาทเท่านั้นเองถ้าปกติคุณซื้อข้างนอกก็แน่นอนเราขายปลีกอยู่เช่นกันนะคะชาเม่ขายทั่วประเทศร้านยาห้างร้านร้านสะดวกซื้อมีหมดแต่วันนี้เราเอาไซส์ใหญ่เอาไซส์ที่คุ้มกว่ามาให้ฉะนั้นแล้วอันเนี้ยเหลือกล่องละ140ตกต่อซองคือ20 บาทไม่ถึงแล้วคุณคิดดูว่าสารสกัดเป็น10ชนิดถ้าคุณต้องไปซื้ออะไรที่คลายเครียด1อย่างนะมีทั้งเรื่องของอะไรเรื่องของภูมิคุ้มกันมีเรื่องของการนอนหลับมีเรื่องของการแบบคอลลาเจนอีกเนี่ยคุณเจอไป10ชนิดอะถ้าคุณเอาแค่ชนิดละ5บาทอะหรือชนิดละ10 บาทอะซองนึงเป็นร้อยแล้วนะคะแต่ก่อนฉันต้องซื้อ L-theanine จากญี่ปุ่นซื้อทาร์เชอรี่จากอเมริกา
และแมกนีเซียมจริงๆก็แพงมากด้วยแต่ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
ซื้อแมกนีเซียมจากอังกฤษ คุณคิดดูว่าซื้อแยกกินได้ไหมกินได้แต่ถ้าตกต่ออัน10 บาท20 บาท10อัน20 บาทวันนี้คุณรวมกันมาอยู่ในนี้เป็น10ชนิดในราคา20 บาทเท่านั้นและมีฮาลาลน้ำตาลไม่มีไขมันไม่มีนะคะ
ใช่ทานก่อนนอนได้เลยค่ะเป็นคอลลาเจนชนิดเพื่อการก่อนนอนโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถูก ถูก
ส่วนตะกร้า2นะคะคือเป็นจะได้กล่องนี้เมื่อกี้ลืมเอามาโชว์
การ์ตูนเรียกเป็นตะกร้าสองไม่ได้แล้วมันตะกร้า
คือกล่องนี้เอาเลื่อนแล้วเหรอมันเลื่อนใช่ไหมพอ
มันถัดไปมันถัดไปลูก
โอเควันนี้ขอบคุณค่
โอเคเป็นตัวกระดูกโอเค
ครับผมขอบคุณนะคะ
ะ
ได้ค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณจริงๆ
น่ารักเนาะสนุก
เป็นกำลังใจให้มากๆเป็นกำลังใจให้มากๆ
โอ้พี่เหมือนมาแล้วหนูได้พักอะนั่งฟังเพลินเลยทีนี้โอเคขอบคุณ
มีอะไรอยากกล่าวไหม
อยากจะบอกว่าขอบคุณชาเม่มากๆที่มาร่วมเทศกาลอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยินดีต้อนรับ
จริงๆ
12.12 นะคะ
ยินดีมากๆยินดีมากๆถ้ามีเทศกาลไหนๆอีกเจอกับพวกเราอีกได้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครรอพี่เชนใครรอพี่เช
ไป
น
ไปต่อไปต่อ
หลังพี่เชนเดี๋ยวเจอข้าวเกรียบนะคะ
อันนี้
ในมือถือเราในมือถือใคร
อะไรนะ ป๊อปมาร์ทด้วยข้าวเกรียบป๊อปมาร์ท อ๋อโอเคป๊อปมาร์ทแล้วพี่เชน